ในหัวข้อ 5.3 นะคะ เราจะพูดถึงการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาทักษะทางสังคม และมารยาทในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ในแบบจำลองภูเขาน้ำแข็งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ยอดภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นคือพฤติกรรมที่เด็กแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นการให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เด็กมีความสบายใจที่จะให้ความร่วมมือนะคะ มีหลายอย่างที่ช่วยให้เด็กได้แสดงพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เข้าใจและเหมาะสมต่อพัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยค่ะ การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมส่งผลอย่างไรต่อพฤติกรรมของเด็กในการทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน และผู้ดูแลเด็กมีบทบาทอย่างไรกับเด็กในแต่ละช่วงอายุ เรามาเริ่มดูที่เด็กแรกเกิดกันค่ะ ในเด็กแรกเกิดหรือเด็กเล็กนั้นนะคะ กิจกรรมต่างๆ ต้องเป็นผู้ดูแลทำให้นะคะ การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่ดีและก็พร้อม ในการที่ผู้ดูแลนั้นจะหยิบอุปกรณ์ เพื่อที่จะทำกิจกรรมกับเด็กๆได้อย่างสะดวก มีความสำคัญมากเลยนะคะ เช่น การอาบน้ำ หากสบู่หรือผ้าเช็ดตัวอยู่ใกล้ๆมือนะคะ คุณแม่ก็จะหยิบจับได้อย่างสะดวก แล้วก็มีความสบายใจเวลาที่อาบน้ำให้เด็ก หรือการให้นม ถ้าคุณแม่มีเก้าอี้นั่งให้นม ที่นั่งแล้วสบายนะคะ ผ่อนคลาย การให้นมของคุณแม่ก็จะเป็นไปอย่างมีความสุข ใช่ไหมคะ ไม่ปวดหลัง เด็กๆก็จะรับรู้ได้ถึงความสุขนั้น และเด็กๆก็จะมีความสุขในการดื่มนม ในเด็กที่โตขึ้นนะคะ เด็กๆจะมีความสุขมาก หากได้ทำกิจกรรมในแต่ละวันกับผู้ดูแลนะคะ เช่น การทานอาหาร หากมีคุณแม่ป้อนอยู่ด้วยและตัวเองได้ทานเองด้วย เด็กๆก็จะ enjoy ในการกินมากเลยนะคะ การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมขณะทานอาหาร ที่เข้าใจต่อพัฒนาการของเด็กก็อย่างเช่น มีอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เหมาะสมต่อเด็ก มีขนาดที่เด็กๆสามารถหยิบจับได้เอง ในการที่จะได้ตักอาหารเข้าปากด้วยตัวเองนะคะ หรือคุณแม่อาจจะเตรียมบริเวณทานอาหารที่เช็ดถูได้อย่างสะดวก เช็ดออกง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบไว้ให้คุณแม่ได้หงุดหงิดมากนักนะคะ หรือหากจะทำกับข้าวในครัว คุณพ่ออย่างที่ในรูปนี้นะคะ ท่านจะเห็นว่าคุณพ่อเช็ดทำความสะอาดในครัว แล้วก็อุ้มเด็กไปด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นกระบวนการทำกิจกรรม และมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณพ่อนะคะ การเตรียมสิ่งแวดล้อมของคุณพ่อในการที่จะพาลูกร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาดครัวในตอนนี้คือ มี เป้อุ้มเด็กใช่ไหมคะ ที่ห้อยอยู่ด้านหน้า ที่จะเป็นเป้ที่ปลอดภัยมากพอที่จะให้เด็กๆนั้น ได้เห็นกิจกรรมที่คุณพ่อทำ แล้วก็เสมือนหนึ่งว่าตัวเองนั้นมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยนะคะ ในเด็กที่โตขึ้นนะคะ พวกเขาอยากที่จะทำอะไรๆได้ด้วยตัวเอง และในการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมนั้น หากเราเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้เด็กได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเอง พวกเขาจะมีความสุขมาก เช่น เด็กๆสามารถเข้าห้องน้ำได้เอง รับประทานอาหารได้เองนะคะ หรือสามารถหยิบหรือว่าเลือกเสื้อผ้าหรือรองเท้าเพื่อที่จะมาใส่ได้เอง หรือพวกเขาตัดสินใจเลือกของเล่น แล้วก็เก็บของเล่นได้เองนะคะ หรือการทำงานบ้าน จนไปถึง การช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลทำความสะอาดบ้าน หากเด็กๆมีอุปกรณ์ที่พวกเขาสามารถช่วยทำงานได้ พวกเขาก็จะมีความสุข แล้วก็จะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีนะคะ อย่างในภาพตัวอย่างด้านซ้ายมือเป็นกิจกรรมที่ห้องเรียนนะคะ เด็กๆเมื่อมาถึงโรงเรียน เราก็เตรียมสถานที่ที่ให้เด็กได้ถอดรองเท้าด้วยตัวเอง มีเก้าอี้ให้นั่งถอดได้อย่างสะดวก มีที่เก็บรองเท้าที่เด็กๆสามารถหยิบรองเท้าไปเก็บได้ด้วยตัวเอง จากนั้นเมื่อเก็บรองเท้าแล้วก็เอากระเป๋าเอากล่องนมเข้าไปเก็บใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะสามารถเก็บกล่องนมของตัวเองเข้าไปในถาดเก็บกล่องนมที่เป็นสีประจำของตัวเองได้ นะคะ แล้วความสูงของชั้นเก็บถาดกล่องนมนั้นก็อยู่ในระดับพอดีที่เด็กๆจะสามารถเข้าถึงได้ เห็นไหมคะ เมื่อเก็บกล่องนมเสร็จแล้วก็เอากระเป๋าเข้าไปเก็บที่ชั้นเก็บของ ความสูงของชั้นเก็บของก็มีขนาดพอดีที่จะช่วยให้เด็กๆนั้นได้ยกออกแรงยกกระเป๋าเข้าไปเก็บได้ด้วยตัวเอง จากนั้นหากเด็กๆอยากจะล้างมือหลังจากทำกิจกรรมเสร็จ ก็สามารถเข้าถึงอ่างล้างมือหรือว่าซิงค์ล้างมือได้ด้วยตัวเองที่มีสบู่เตรียมไว้ให้นะคะ ท่านจะเห็นว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นในภาพด้านซ้ายมือนั้นมีขนาดเหมาะสมกับเด็กและเอื้อให้เด็กทำกิจกรรมได้ด้วยตัวเอง ถ้าหากเป็นแบบนี้แล้ว คุณครูหรือผู้ดูแลจำเป็นจะต้องคอยบอกไหมคะว่า มาถึงห้องเรียนแล้วเอากระเป๋าไปเก็บนะลูก เก็บรองเท้านะคะ หรือถ้าเด็กเก็บรองเท้าหรือเก็บกระเป๋าไม่ได้ด้วยตัวเอง ใครจะต้องเป็นคนคอยช่วยคะ ก็คุณครู แต่ถ้ามีเด็กหลายๆคนเก็บไม่ได้เลย คุณครูต้องคอยช่วยทุกคน คุณครูเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแน่นอนนะคะ หรือถ้าเด็กๆอยากดื่มนม แต่หยิบกล่องนมด้วยตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ว่ากล่องนมของตัวเองอยู่ไหน คุณครูก็ต้องคอยหยิบให้ใช่ไหมคะ คุณครูก็เหนื่อยอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพัฒนาการของเด็ก ที่จะช่วยให้เด็กได้ทำกิจกรรมได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ส่งผลดีต่อแค่ตัวเด็กนะคะ ยังส่งผลดีต่อคุณครูด้วย